โอเคเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราคลิปนี้เราจะมารีวิวอาร์มยืดเนาะอาร์มยืดแมทซาวเนาะโอเคเดี๋ยวจะมาเบิ่งอาร์มกันเลยไป โอเคเนาะนี่เนาะตอนนี้เราก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราใส่บ่ได้ขี่เนาะเพราะว่า ขี่บ่ได้เนาะมันเตี้ยเกินเนาะ นี่เนาะ เวลานั่งนั่งบ่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราย้ายบอนก่อน บอนพื้นเพียงๆเนาะ นี่ใส่ขาตั้งก็บ่ได้เลย นี่ นี่เนาะ รีวิวอาร์มยืดเฮ็ดเองเนาะ คลิปนี้เราจะมารีวิวอาร์มยืด เนาะอาร์มยืดก็สีประมาณนี้เลย หลังจากเฮ็ดอาร์มยืดแล้วเฮ็ดอาร์มย่นก็ได้เนาะนี่ โอเคนี่เนาะ กับประมาณนี้เลยเนาะ หูจับซกเนาะคานเนาะคานมันจะมีสอง สองคานเนาะเพราะว่า กันเพื่อบ่ให้มันงะแล้วก็มันยุบเข้าเนาะ นี่ เราจะเฮ็ดสองคานคานกะบ่คืออาร์มยนต์เนาะเรา เฮ็ด แบบนี้ก็น่าจะได้แล้วเพราะว่ามันมีสองคานเออ นี่สำหรับหางปลาหางปลาก็เราใส่ หางปลาจากอาร์ม ซี อาร์ อาร์ เนาะ มันจะใส่ได้เนาะทุกคนเนาะนี่สำหรับใครที่ใส่อาร์มยนต์จากเฮากะ ให้ซื้อตัวนี้มาใส่เลยก็ได้เนาะ นี่กับประมาณนี้เลย กับประมาณนี้แล้วเนาะรีวิวเฮ็ดเองเนาะรีวิวอาร์มเฮ็ดเองเออ นี่งานเจาะกับประมาณนี้เลย อันนี้ถ้า บอเตี้ยเฮาขี่ให้เบิ่งเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ขี่บ่ได้นี่เบิ่งตี เบิ่งนี่ บ่ได้นิ้วแล้วเนาะนิ้วก้อยก็บ่ได้เนาะนี่เห็นบ่นี่ โคตรเตี้ยเลยบอกเลย เวลานั่งนี่แบบมันอ่อนเกินนะสุกอ่อนเนาะนี่ ตามแล้วเนาะเวลานั่ง นี่รีวิวอาร์มยืดเฮ็ดเอง น่าจะบ่จับเลยนะ นี่เนาะตอบบ่เก่งก็ขอโทษขออภัยเนาะ ก็ประมาณนี้เลย อันยืดมาเบิ่งทรง ถ่ายเบิ่งทรงก่อน แดดนะเตอร์ นี่ทรงก็จะประมาณนี้เลยทุกคน นี่เนาะใครสนใจอามยนต์ก็ทักเฟซมาเลยเนาะเดี๋ยวสิ เฮ็ดเนาะแต่ว่าตอนนี้เฮายังบ่ทันเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ายังคายังคาเวียกเออ ใครสนใจก็ทักเฟซมาได้นี่เฟซนี้เลยเฟซ KHOUN Channel เนาะ เฟซนี้เฟซเดียวเนาะทุกคนเนาะ สนใจก็ทักทักลมกันได้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่มีเวลาเฮ็ด แต่ว่าเล็กคันมีแล้วเออ นี่ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ น็อตจับซกก็สีประมาณนี้ มีตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเนาะ เพราะว่า เหล็กตัวนี้มัน เอาเฮ็ดกับเหล็กอาร์มเลยเนาะมันจะ พอดีกับ ซกเออ เราต้องจับเอาแบบนี้ นี่ก็ประมาณนี้เลย ใส่หูตัวนี้ก็พอดีเลยเนาะ เพราะเราเคยเฮ็ดหลายหลายหลายอันเลยเนาะ น่าจะเป็นสิบซาวแล้วเนาะ กะบางบางเทื่อกะ บ่ตรงปานใดกะใส่ได้นี่ อันนี้เราเสื่อมบ่ละเอียดเนาะเพราะว่าเราฟ้าวฟ้าวมาเฮ็ดคลิปเออ ฟ้าวมาใส่ลองใส่เราก็อยาก ใส่ให้เบิ่งให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อามตัวนี้เป็นอามเฮ็ดเองเนาะอามยืดเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยรีวิวอามเฮ็ดเองคร่าวๆเนาะ นี่ สงบักแพนด้าก็ประมาณนี้เลยตอนนี้เราเอา แหวนออกแล้วเนาะโอ้โหเดี๋ยวเราสิเอาแบบแบบนี้เออแบบนี้แบบนี้ นี่ นี่เลยกล้องบ่ค่อยแจ้งเนาะทุกคนเนาะ มุมกล้องบ่แจ้งนะ โอเคกับประมาณนี้เลย นี่โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจคอยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย